สวัสดีจ้ะน้องฟ้านี่จะเป็นวิดีโอที่พี่ฝนจะให้น้องฟ้าช่วยทำงานนะ พี่ฝนจะส่งอีเมลไปให้น้องฟ้าในอีเมลนั้นก็จะแนบไฟล์เป็น PDF ไว้ให้ แล้วพอน้องฟ้าได้ไฟล์แล้วนะ ก็ดาวน์โหลดไฟล์เข้าไปในเครื่อง แล้วพี่ฝนก็จะ ให้น้องฟ้า ขั้นตอนที่พี่ฝนจะให้น้องฟ้าทำต่อไปก็คือ เอาไฟล์ PDF นั้นมาทำเป็นไฟล์ PDF Fillable โดยที่เราจะใช้โปรแกรมผ่านอินเทอร์เน็ตใช้ ฟรี เดี๋ยวพี่ฝนจะทำให้ดูนะว่าแต่ละขั้นตอนมันทำยังไง พอได้อีเมลแล้วโหลดลงเครื่องปุ๊บ น้องฟ้าก็มาที่นี่เลย ไปที่ Google ก่อน แล้วก็ search คำว่า PDF Escape พอมาที่ PDF Escape มันก็จะมาที่หน้านี้ แล้วให้น้องฟ้ามาที่ ตรงโปรแกรมที่เราใช้ฟรีฟรีออนไลน์ เสร็จแล้ว ก็มาตรง Create New PDF Document แล้วก็คลิก Create ทีนี้พอเรามาอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหม เราก็อัปโหลด ไฟล์ที่พี่ฝนส่งไปให้ สมมุตินะ อันนี้พี่ฝนเซฟไว้ในเครื่องแล้ว ก็มาที่ คลิกที่อัปโหลด แล้วก็มาที่ Choose File แล้วก็ ไปหาไฟล์ที่เราเซฟไว้ เอานี้ก่อน มันก็จะโหลดไปเรื่อยๆ จุงมาแล้ว ทีนี้เนี่ย โปรแกรมนี้มัน จะช่วยให้เราทำให้ไฟล์ PDF ของเรา อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องโปรแกรม ทีนี้เอกสารที่พี่ฝนส่งมาให้เนี่ยมันก็จะเป็นเอกสารที่พี่ฝนทำไว้แล้วทำแบบฟอร์มไว้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะให้น้องฟ้าทำก็คือให้เลือกฟอร์มมา แล้วทีนี้ ก็ให้ทำฟอร์มเนี้ยให้มันเป็น fillable ก็คือทำให้มันสามารถเติมได้ โดยที่เราทำยังไงเราก็มาที่ตรงนี้ form field หรือมันอ่านว่าอะไรวะ เออ นี่แหละ มาตรงนี้ <laughs> แล้วก็พอคลิกตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมี text มี text paragraph มี checkbox ฟอร์มที่พี่ฝนจะทำก็มีแค่ 3 ตัวนี้แหละ มี text มี text paragraph แล้วก็มี checkbox เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง เรามาที่ text ก่อน แล้วก็เลือก text แล้วก็ select แล้วทีนี้ตรงฟอร์มที่พี่ฝนให้มาเนี้ย ถ้าเราจะทำให้มัน ถ้ามันเป็นแบบบรรทัดเดี่ยวๆอย่างเงี้ย เราต้องมา fill ทีละบรรทัด เช่นนี้ ทำแบบนี้ เออแบบคลิกแล้วก็ลาก มันก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม เป็นตัวสีเขียวๆแบบนี้แหละ เนี่ย แล้วเวลาที่นั้นก็เลือกตัวอักษรสัก20นะ20ปุ๊บ เออ20มันจะต่างยังไงก็คือฟอร์มเนี้ยมันจะสามารถ fill ได้ ตุ้ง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 แบบนี้ เออ นั่นแหละ แต่ตอนแรกที่เราเอาเข้ามามัน ถ้าเรายังไม่ทำแบบนี้มันยัง fill ไม่ได้ เสร็จปุ๊บ เราก็ พี่จะ ถ้ามันเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี้ย ให้เราเลือกเป็น text สมมติว่าน้องฟ้าไม่อยากมา อุ๊ย โทษที ลบ delete object ถ้าเราไม่อยากมาขีดลากอย่างเงี้ย เราก็สามารถ duplicate กล่องนี้ได้ก็คือคลิกขวา แล้วก็เลือก duplicate มันก็จะออกมาเป็นแถบตารางหน้าตามกันเลย แล้วเราก็ลากมาใส่ ตึ้ง แล้วเสร็จแล้ว ถ้ามันยังไม่ไซส์ยังไม่พอดีเราก็ลากปรับได้ แล้วทีนี้ 3 ช่องนี้มันเหมือนกันใช่ปะแล้วก็คลิกขวา duplicate มันลงมาได้เลย ตึ้งคลิกขวา duplicate ตึ้งแบบนี้ได้เลย แล้วทีนี้ อันนี้เรียกว่า text มาดูกันที่ตรง text paragraph บ้าง ก็เราไปที่เดิม ไปที่นี้แล้วก็เราก็เลือก text paragraph select text paragraph นี้พี่จะเอาไว้ใส่ช่องที่มันเป็นใหญ่ ๆ ก็คือเราก็เลือกแล้วก็ลากคลิกแล้วก็ลาก ลากให้มันเป็นสี่เหลี่ยมครอบคลุมแบบนี้ ตุ้งเสร็จแล้ว ต่างกันยังไงตรง text paragraph เนี่ย ต่างกันก็คือว่ามันจะทำให้เราแบบพิมพ์ได้หลาย ๆ บรรทัดอะดึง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 ตรง text เฉยๆ มันพิมพ์ได้แค่บรรทัดเดียว แต่ text paragraph มัน fill ได้เป็นแบบนี้ โอเค ได้สองอย่างละ ได้ text กับได้ text paragraph แล้วทีนี้มันจะมีอีกอันนึงก็คือ tickable อะไรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ Check box check box เราเลือก check box ปุ๊บ select พี่จะใช้ตรงสำหรับอันเล็กๆอย่างเงี้ยที่มันเช็คได้ ตึ้งเลือกลงมา คุม ปุ๊บ แล้วเราก็ทำการ duplicate เหมือนเดิมปุ๊บ ปึ๊บ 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 ทำมันจนมาเต็มนี่แหละน้องฟ้า นี่แหละ สามอย่างนี้แหละที่พี่ จะให้ช่วยทำ แล้วก็เอกสารมันก็จะลงมา ปกติแล้วก็จะมีประมาณพี่ก็จะทำชุดหนึ่งก็ประมาณ20แผ่น20แผ่นอะไรอย่างเงี้ยน้องฟ้าก็ค่อยๆลงมาทำลงมาเรื่อยๆแล้วก็อีกตรงเนี้ย เราก็สับถ้าเป็นมีขีดข้อมอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่า เขาเขียน เขาก็จะเขียนก็ได้หรือเขาจะ ใช้พิมพ์ก็ได้ก็ให้น้องฟ้าใช้เทค นะเทค แล้วก็อันเล็กๆตึงแบบเนี้ย ก็ duplicate มันลงมา เหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราขายได้ ถ้าเรามี รายได้เดี๋ยวพี่ มีโบนัสให้ ตอนนี้ก็ช่วยพี่ไปก่อน <laughs> นี่แหละแล้วก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆ เสร็จแล้วอันที่เป็นกล่องแบบเนี้ย เราก็มาแยกกล่องต่างหากเราอาจจะ duplicate มาจากตรงนี้ก็ได้ duplicate มา แล้วก็ดึงมันลงมา ยาวสั้นไม่เท่ากันก็นั้นแล้วก็ duplicate มันลงมา นี่แหละเราก็ทำจนเต็มหน้าแหละน้องฟ้าตรงนี้ก็ทำตรงนี้ก็ทำแล้วก็ตรงติ๊กติ๊กตรงเนี้ยก็ทำนะที่มีแบบว่าเครื่องหมายแบบเนี้ยเราก็อาจจะ copy มาอย่างนี้ก็ได้ duplicate แล้วก็ เอามาใส่ให้มันเต็มตรงเป็นเครื่องหมายแบบเนี้ย แต่บางแผ่นมันก็ไม่โหดขนาดนี้หรอกน้องฟ้าบางแผ่นมันก็มีแค่แบบ ตารางแล้วก็มีแค่ ไอ้นั่นเฉยๆแต่บางแผ่นมันก็จะมีจุกจุกจิกจิกแบบเนี้ยเยอะหน่อย ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันเนาะ โอเคหลังจากที่เราทำเสร็จทุกสิ่งอย่างแล้ว เราก็มาที่นี่จ้ะ มาที่ save แล้วก็ดาวน์โหลด save แล้วก็ดาวน์โหลดพอ save ปุ๊บดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะออกมาเป็นไฟล์ PDF เหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะมีพวกนี้แหละขึ้นมาด้วย แล้วก็ให้น้องฟ้าตั้งชื่อให้มันเป็น ต่อท้ายให้มันหน่อยว่า fillable หรือ editable ก็ได้นะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู เดี๋ยวก่อนที่จะไปเซฟนะ ก็คือโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมฟรีใช่ไหม ถึงเราจะเซฟ ถึงเราจะอะไรก็ช่าง แต่ว่าถ้าเราทิ้งมันไปนานๆกลับมามันก็จะไม่ให้เราเข้าหน้านี้แล้วนะ สมมุติว่าเราทำไปสัก15แผ่นแล้วเราหนีไป กลับมาสมมุติว่าโปรแกรมมันปิดลงไปเนี่ย ไม่ได้ทำในรวดเดียว มันก็หายไปเลยนะ พี่ก็เลยแนะนำว่าทำให้มันเสร็จๆแล้วก็มาดาวน์โหลดครั้งเดียว เพราะพี่เคยทำไปครึ่งๆกลางๆ แล้วแบบปล่อยมันทิ้งไว้อะแล้วมันหายไปเลย ต้องมานั่งทำใหม่ โอ้ยเมื่อยเด้ นั่นแหละ พอเราเซฟ สมมุตินะ เซฟปุ๊บ ดึง มันก็จะดาวน์โหลดไปให้เรา ฟึบ พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็เป็นตามหามันเลยที่ดาวน์โหลด มันแล้วแต่เครื่องนะน้องฟ้าเครื่องก็ไปทำหาเอาอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง แล้วก็ให้น้องฟ้า rename แล้วก็เติม edit table ให้หน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่ซ้ำกับไฟล์ที่พี่ส่งให้ เสร็จ พอเสร็จแล้วน้องฟ้าก็เอาแนบใส่อีเมลแล้วส่งกลับมาหาพี่ เท่านั้นแหละจ้ะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม หรือมีอะไรสงสัยก็เทคถามพี่หรือโทรหาพี่ได้ ถ้าไม่ตอบแสดงว่านอนหลับเด้อจ้า แค่นี้ล่ะ ขอบคุณมากน้องฟ้าที่มาช่วยพี่ทำ เดี๋ยวพี่ส่งงานไปให้เลย ขอบใจจ้า